การต่อมานะคะ เป็นทอดไข่ค่ะ ทอดไข่บ้านๆนะคะ พี่น้องค่ะ มาดามพิสมัยทอดไข่ให้อ่ากับแก้มเขาหน่อยๆเนาะ อยู่ไหนเนาะ นี่ค่ะ ทอดไข่ค่ะ ใส่อะไรไหมคะ ลูกโดดก็คือพริกนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่มะเขือพวงค่ะ ใส่แปลกๆค่ะพี่น้องค่ะใส่มีอะไรเราก็ใส่นะคะ เพราะว่ามันเป็นครัวบ้านๆค่ะ เราใส่ค่ะของอะไรที่อยู่ในสวนเราก็เราก็ทำไปค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะเผื่อมันแซ่บมันนัวเนาะพี่น้องเนาะทอดไข่ในนี้ห้าใบค่ะพี่น้องค่ะ พอดีมาดามพิสมัย มาดามพิสมัยใส่น้ำมันเยอะไปนิดนึงค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ จะได้ฟูๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ทอดไข่นะคะ ค่ะถ่านกำลังร้อนเลยค่ะ ดูค่ะ ค่ะดูค่ะเดือดปุ๊ๆเลยเพราะว่าไข่ห้าใบค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เนี่ยมาดามพิสมัยเข้าครัวนะคะ มาดามพิสมัยเก่งไหมคะพี่น้องค่ะ มาดามพิสมัยค่ะ มามามาค่ะ มาทอดไข่หอมหอม หอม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 นะคะ ไปทำกับแก้มนะคะ วันนี้คุณ นั่งอยู่กันสามสี่คนค่ะ เสียงจุ้งจ้างจุ้งจ้างนะคะ รอไข่เจียวมาดามพิสมัยจ้ามาได้จ้าเด้อมาจ้า